ก็จะมีการยิงจุดโทษนะฮะ
ให้ลงมา
ฝั่งละ5ไม่ว่าผลจะออกมายังไงนะ ไม่จำเป็นต้องเสมอ จบในเกมเสร็จก็จะมีการดวลจุดโทษเหมือนเมื่อสักครู่นี้
เข้าได้ไหมเข้าได้
ฝั่งละ5เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณป๊อปเตรียมตัวคุณอาจจะเป็น1 ใน 5ที่ต้องลงไปยิงจุดโทษดูน้องก้อยครับเคลียร์บอลให้พี่ตูน
จริงๆลุ้นยิ่งกว่าจุดโทษหรือว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นคือจำนวนเงินที่อยู่ใน
31,542,613 บาทครับ
สาธุนะครับตาม
ลองดูว่าจบแมตช์ครับก็จะ32 ล้านไหมนะครับ
32 ล้านการให้ถึงครับ
ดีใจแล้วก้อยโอ้โห
ตามสไตล์ของเธอนะครับ ก็ทุกอย่างดีหมด
ลบ
ถ้าลงเมื่อกี้จะตลกมากเลยขอใหม่ได้ป่ะ
นะครับ
ก็ยังอยู่
วิ่งมาใหม่
ก็ยังไม่ไปไง
ยังไม่จบนะยังไม่จบ
บอลขึ้นทางด้านขวาของ9คนละ9